คืนนั้นพวกกูนั่งต้มน้ำกระท่อมหลังบ้าน หม้อดำๆ ไฟอ่อนๆ แต่ปากพวกกูแม่งแรงทุกคน ไอ้เหี้ยเอกพูด ต้มช้าสัส กูง่วงแล้ว ยังไม่ทันเสร็จ หม้อเดือดปุดปุดปุดเอง ทั้งที่ไฟแทบไม่มี ไอ้บอลสบถ เชี่ย หรือผีแม่งแดกก่อนกู ทันใดนั้น เสียงดังจากในหม้อ แดกแล้วโว้ย พวกกูสะดุ้ง ผีหัวซีดๆ โผล่ขึ้นมา ตาโบ๋ หน้าซูบ สภาพเหมือนอดแดกกระท้อมาเป็น 100 ปี มันด่าเลย ต้มเหี้ยอะไร ขมชิบหาย มึงไม่ใส่น้ำหวานเลยเหรอ ไอ้เอกมือสั่น มึงเป็นผี ทำไมปากหมาเหมือนคน ผีสวน กูตายก็จริง แต่ปากกูยังปากหมาอยู่เว้ย มันคว้าขวดน้ำหวาน เทแม่งทั้งขวด แล้วซดน้ำกระท่อมเสียงดัง ซูด จากนั้นเรอ เอิก อ่ะ โอเค แบบนี้พอแดกได้ มันชี้หน้าพวกกู จำไว้นะ ถ้าพวกมึงต้มอีกไม่ชวนกู กูจะมานั่งทับหม้อให้แตก พูดจบ มันถีบหม้อหนึ่งที หม้อแตกจริง พวกกูนั่งอึ้ง ไอ้บอลพูดเบาๆ ผีแม่งโคตรกร่าง ตั้งแต่นั้นมา เวลาใครจะต้มน้ำกระท่อม ต้องวางแก้วเผื่อมัน ใส่น้ำหวานให้พอ ไม่งั้นผีจะมา ด่าฟรี แถมถีบหม้อมึง กูเตือนแล้วนะ